สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกันกับครูแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วกด subscribe ให้หน่อยนะ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ท่าออกกำลังกายท่า lat pull down นั่นเอง ท่า lat pull down ได้กล้ามเนื้อส่วนไหนก็คือเล่นแล้วก็จะได้ปีกแผ่นหลังที่กว้างนะครับมาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ เราก็จะเอามือจับบาร์เครื่องเล่นนะครับ แล้วเราก็ บีบสะบักหลัง บีบสะบักหลัง หลังก็จะไม่ค่อม หลังก็จะไม่งอ พยายาม พยายามใช้ศอกและหลังดึง ดึงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็บีบแล้วก็เค้นไว้ ต้านไว้ประมาณห้าวินะครับ ใช้มือเกี่ยวนะ มือจะไม่กำนะ ไม่งั้นจะทำให้โฟอาร์มทำงานหนักนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบครั้งต่อเซต ประมาณนี้นะครับ หลายคนเล่นท่า lat pull down แล้วก็ไม่โดนปีก เพราะว่า ศอกเลยลำตัวไงเลยไม่โดน อันนี้ศอกจะไม่เลยลำตัวนะ แล้วก็จะไม่แอนอกแล้วก็จะไม่หลังค่อม อ่าประมาณนี้เลย